ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกต เป็นบ้านที่มีที่ดินขนาดใหญ่มากมากกว่า หนึ่งร้อย ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สามร้อย ตารางเมตร และที่สำคัญเป็นบ้านใหม่ไม่เคยอยู่เลยเสมือนได้ซื้อบ้านมือหนึ่งจากโครงการเลยครับ ถ้าใช่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ ผม Big Well นะครับ เป็นที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท Remax Greenway นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมบ้านนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่สวยมากๆ และที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้กับ เซ็นทรัลเวสเกต มากๆเลยนะครับ เป็นบ้านโครงการซื่อตรงพรีเมียมบางบัวทองนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มีประวัติในการสร้างบ้านนะครับมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็สร้างบ้านที่มีคุณภาพนะครับให้กับผู้คนได้อยู่อาศัยมามากๆนะครับ หลายๆโครงการเลย นะครับ แล้วก็สำหรับบ้านวันนี้ที่ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะฮะ ก็จะเป็นบ้านนะครับที่มีขนาดที่ดินนะครับ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า ตารางวานะครับ เป็นบ้านหลังที่ไซส์ใหญ่ที่สุดในโครงการนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะฮะมากกว่า สามร้อย ตารางเมตร และที่สำคัญคือเป็นฟังก์ชันบ้านแบบ สี่ ห้องนอนนะครับ ห้า ห้องน้ำนะฮะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่ใหม่นะครับ ทางเจ้าของบ้านซื้อมาไม่เคยอยู่เลย สำหรับท่านคนไหนนะครับที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ในทำเลรัศมี เซ็นทรัลเวสเกต นะครับ เป็นโครงการมือหนึ่งนะฮะ ซึ่งบอกว่าหลังนี้คุ้มมากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้โครงการมือหนึ่งนะครับที่ไซส์ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตารางวานะครับ ก็ยังต้องซื้อในราคาเท่ากับบ้านหลังนี้เลยนะครับ ซึ่ง แลกกับบ้านหลังนี้ได้ขนาดที่ดินที่ใหญ่กว่า ซึ่งคุ้มมากๆ ยังไงวันนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในบ้านกันนะครับ ก็สำหรับจุดแรกนะครับที่ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมในบ้านนะฮะ นี่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่จอดรถนะครับ ซึ่งทางโครงการเขาได้มีการดีไซน์นะครับ ให้มีความกว้างขวาง มากๆนะครับ สามารถนะฮะจอดรถภายในนะครับ ได้ในบริเวณโรงจอดได้ที่สองคันนะฮะ หรือว่าถ้าท่านมีความสามารถในการจอดนิดนึงนะครับ ก็สามารถจอดรถเพิ่มได้อีกหนึ่งคันเลย เป็นสามคัน นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะครับ อันนี้ก็ นะครับ เป็นบริเวณเรียกว่ามีพื้นที่นะครับ โล่งนะครับสำหรับให้ท่านสำหรับจัดสวนนะครับ ให้สวยๆงามๆนะครับ บริเวณนอกบ้านได้นะครับนะฮะ เริ่มมารับชมกันนะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นบริเวณเนี่ยครับพื้นที่ด้านข้างบ้านนะครับ จะสังเกตว่า กว้างมากๆเลยนะครับ กว้างมากๆเลย นะฮะซึ่งท่านมี choice ที่จะดีไซน์ตรงนี้ได้หลายแบบมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสวนนะครับ ให้มีความสวยงามตามสไตล์ที่ท่านต้องการ หรือถ้าท่านต้องการพื้นที่ภายในบ้านเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็นะฮะเหลือพื้นที่ให้ต่อเติมนะครับ มาได้ยาวอีก ห้า เมตรนะครับ กว้างอีก ห้า เมตรอ่ะได้สบายๆนะครับ สามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านได้แบบเยอะจุใจเลยทีเดียว นะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณภายในบ้านนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศในบ้านนี้กว้างขวางมากเลยนะฮะสำหรับจุดแรกที่เราอยู่เนี่ยครับเนี่ยนะฮะเป็นบริเวณโซนของห้องนั่งเล่น นะครับ จะสังเกตว่านะครับมีกระจกนะครับอยู่รอบด้านนะฮะสามารถเปิดระบายอากาศได้รอบด้านทำให้ภายในห้องเนี่ยมันมีอากาศไหลโฟลว์ผ่านนะครับ แล้วก็มีความกว้างความโปร่งมากๆนะครับ แล้วตรงเนี้ยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ใช้สำหรับวาง สามารถทำเป็น built-in ชั้นวางทีวีหรือตู้โชว์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะวางโซฟาขนาดยาวนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรายการนะครับทีวีที่ท่านชื่นชอบกับคนที่คุณรักได้นะฮะส่วนด้านข้างนี้นะครับ ทางโครงการนะครับดีไซน์ไว้เป็น space นะครับสำหรับทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ บริเวณตรงนี้ได้ นะฮะ ระหว่างนั่งรับประทานอาหารตรงนี้นะครับ ก็ชมบรรยากาศสวนที่อยู่อยู่บริเวณด้านนอกบ้านได้นะครับ โอเคครับ นะฮะสำหรับโซนถัดไปนะครับนะฮะ นะครับเนื่องเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ความพิเศษของมันก็คือนะครับก็จะมีห้องนอนด้านล่างนะครับ คือถ้าท่านอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะฮะก็จะมีห้องนอนห้องนี้นะครับ ซึ่งเป็นห้องที่มีขนาดกว้างขวางนะครับ กว้างขวางอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ถัดจากนะครับห้องนอนด้านล่างนะครับ ก็มีห้องน้ำ นะครับ ที่เรียกว่ามี การแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ แล้วก็เป็นห้องที่ใช้ประโยชน์ได้แบบจัดเต็มครบครันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับสำหรับห้องถัดไปนะครับ หลังจากถัดห้องน้ำก็จะเป็นบริเวณห้องครัว นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนะครับได้มีการดีไซน์ห้องครัวนะครับ ที่เรียกว่าใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีประตูกั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กลิ่นในการทำครัวเนี่ยออกไปรบกวน นะครับ การอยู่อาศัยของคนภายในบ้านได้เป็นอย่างดี นะฮะ โอเคครับ หลังจากห้องครัวไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณห้องเก็บของ นะครับเนี่ยฮะ ใต้บันไดเนี่ย นะครับ จะจัดไว้ตรงนี้นะครับ ของกระจุกกระจิกอะไรเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้ทำให้บ้านมีความเรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นห้องที่กว้างมากๆนะครับ เก็บของได้อย่างจุใจเลยทีเดียว นะครับ นะฮะ สำหรับห้องถัดไปนะครับที่เราจะไปดูก็เป็นบริเวณชั้นสองยังไงติดตามมาด้วยกันได้ครับ เราก็ได้มาถึงบริเวณชั้นสองของบ้านนะครับ จุดแรกที่มาถึงจะสังเกตว่านี่เป็นบริเวณโถงส่วนกลางบริเวณชั้นสองนะฮะ โอ้โห เรียกว่า กว้างโล่งโปร่งมากๆนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆโครงการที่เราไปดูสังเกตว่าเราขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะเจอแต่ห้องเลยแต่ตรงเนี้ยเรียกว่ามันช่วย เพิ่มความรู้สึกความโล่งความโปร่งนะฮะที่ได้ขึ้นมาบริเวณชั้นสองเป็นอย่างดี นะครับสำหรับห้องแรกนะครับที่ผมจะพาทุกท่านไปชมก็จะเป็นเรียกว่าเป็นห้องนอนที่สาม นะฮะเป็นห้องนอนที่สามของบ้าน นะครับนี่โอ้โห กว้างจุใจเลยทีเดียวนะครับนะฮะสมมติว่าท่านมีสมาชิกในบ้านนะครับ สามารถที่จะตกแต่งจัดเต็มนะครับวางเตียงขนาดหกฟุตนะครับวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับสองเมตรนะครับก็ยังแบบเหลือๆสบายๆนะเดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปกันดีกว่า นะครับ อันนี้ก็ เรียกว่าเป็นห้องนอนที่สองนะฮะโอ้โหขนาดห้องนอนที่สองก็ยังมีการดีไซน์ให้เป็นห้องนอนที่มีความกว้างความโล่งความโปร่ง ใหญ่มากๆนะครับ วางเตียงได้ขนาดใหญ่วางเฟอร์นิเจอร์ได้ขนาดใหญ่ไม่แพ้กับห้องนอนที่สามเลย นะฮะครับ มันก็จะมีห้องน้ำแชร์นะครับสำหรับห้องนอนที่สองและห้องนอน ที่สามนะครับได้ใช้ร่วมกัน นะครับต้องบอกเป็นห้องน้ำที่กว้างนะครับมีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการใช้นะครับสุขภัณฑ์นะครับอย่างดีเลยนะฮะให้ความสวยงามหรูหราได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับห้อง Master Bedroom นะครับ ต้องบอกว่าเป็นห้องนอนที่กว้างใหญ่อลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับซึ่งท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะดีไซน์ห้องนี้นะครับ ได้เป็นแบบตามที่ต้องการเลยนะฮะเนี่ยครับซึ่งโซนตรงนี้นะครับสังเกตว่าจุดตรงนี้กว้างมากนะครับสามารถทำเป็นห้องแต่งตัว ขนาดใหญ่ได้เลยนะฮะกันเป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่เป็น walk-in closet แบบขนาดใหญ่ได้เลยนะครับซึ่งท่านที่จะสามารถที่จะ เข้าไปใช้ห้องน้ำนะครับอาบน้ำเสร็จก็ออกมาแต่งตัวตรงนี้ได้แล้วนะฮะเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งบอกว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับเนี่ยฮะก็เป็นห้องที่กว้างนะครับและที่สำคัญคือทางโครงการนะครับได้มีการ ทำอ่างอาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านทำงานเหนื่อยๆนะครับ หนักๆมานะครับ มันก็มีห้องเนี้ยนะครับ มีอ่างอาบน้ำเนี่ยเปิดน้ำอุ่นนอนแช่สบายๆ เพิ่มความรีแลกซ์นะครับ ช่วยผ่อนคลายจากการที่เหนื่อยล้าจากการทำงานได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญคือมันเป็นห้องที่กว้างด้วย มันโปร่งอ่ะ มันทำให้ความรู้สึกแบบแช่อ่างสบายๆ ไม่ได้อึดอัดเวลาอยู่ในห้องน้ำ นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าจะมาโซนนี้เป็นโซนทำธุระนะครับ แล้วก็นะครับมีส่วนที่เป็นโซนของ Take a shower นะครับ เป็นโซนฝักบัวนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่อยากจะแช่อ่างนะครับ ก็มีนะครับโซนที่อาบน้ำฝักบัวไว้ให้นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็ สามารถที่จะดีไซน์เป็น ห้องนอนนะครับ สามารถวางเตียงนอนตรงนี้ได้ หรือไม่ก็ สามารถเป็นวางเป็นทีวีแล้วก็โซฟาได้นะครับ ซึ่งท่านสามารถชมรายการที่ท่านชอบนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ในช่วงเวลาพักผ่อนเนี่ย แล้วก็ชมบรรยากาศนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้โอ้โห กว้างใหญ่ โล่งโปร่งสบายอย่างมากเลยทีเดียว ครับทุกท่านหลังจากที่ได้ชมบรรยากาศภายในบ้านหลังนี้ ได้รับความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันมีฟังก์ชันบ้านนะครับ ความกว้างของบ้านดีไซน์ของบ้านที่ตอบโจทย์ บ้านที่อยู่ในฝันของท่านหรือเปล่ามาที่จะติดต่อหาผมนะครับ Bigwealth Remax Greenway นะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ หก สอง แปด เจ็ด นะครับ หรือแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะครับ นะฮะเพื่อที่จะขอนัดชมบ้านหรือพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับการซื้อบ้านหลังนี้กันได้นะครับ ก็ Bigwealth Remax Greenway ที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านนะครับ อสังหาริมทรัพย์ก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ